นำท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเบิ่งอีสานประวัติบ้านตำนานเมืองสำหรับคลิปนี้ใบบุญขออนุญาตหยิบยกนำเอาประวัติความเป็นมาของอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมากลับมาอัปเดตมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกเทื่อหนึ่งครับ โดยเสียงบรรยายที่เคยลงไปในก่อนหน้านั้น พี่น้องในท้องถิ่นเพิ่นแจ้งเข้ามาว่าเสียงดนตรี ดังเกินไปจนกลบเสียงบรรยาย ฟังบ่ฮู้เรื่องว่าซั่น ใบบุญก็เลยสิขออนุญาตนำมาปรับปรุงแล้วก็อัปเดตเพื่อบันทึกไว้ใน YouTube สำหรับพี่น้องผู้เพิ่นสนใจใคร่ศึกษาตลอดจนลูกๆหลานๆผู้ที่ได้เข้ามา สืบหาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นไปเป็นมาของท้องถิ่น จากประวัติความเป็นมาเท่าที่สืบค้นได้ ได้มีบันทึกหลักฐานไว้ว่าอำเภอคงได้ถูกตั้งชื่อขึ้น ตามที่ที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ ซึ่งอยู่ในเขตของตำบลเมืองคง นามตำบลนี้ก็ตั้งขึ้นตามชื่อของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อหมู่บ้านเมืองคง ซึ่งตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของโตตำบลเมืองคง ต่อมาได้แบ่งเขตการปกครองตำบลใหม่เพื่อความสะดวกในการปกครอง บ้านเมืองคงก็จังได้ถูกโอนย้ายให้ไปขึ้นอยู่กับเขตตำบลคูขาด ซึ่งเป็นตำบลที่ตั้งขึ้นใหม่ แต่ชื่อตำบลคือตำบลเมืองคงให้ยังคงอยู่ตามเดิมเอิ้นว่าโอนไปแต่หมู่บ้าน สำหรับที่ไปที่มาของชื่อบ้านนามเมืองก็มีเรื่องเล่าไว้ว่า ในอดีตที่ผ่านมา มีพรานป่าคนหนึ่งชื่อนายคง เมียเพิ่นชื่อนางเมือง แต่ก่อนมีภูมิลำเนาอยู่ทางใดกะบ่ได้ปรากฏแน่ชัดนะครับพรานคงเพิ่นได้ออกเที่ยวป่าหาล่าสัตว์ เพิ่นก็ได้มาพบมาพ้อกับบริเวณพื้นที่หม่องนี้ เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางอุดมสมบูรณ์ มีบึงน้ำใหญ่น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ปัจจุบันบึงหม่องนี้ก็คือบึงคูขะ เพิ่นเห็นว่าเป็นทำเลที่เหมาะสมเหมาะที่สิตั้งรกรากปักฐานสร้างที่อยู่ทำกิน เพิ่นก็จังได้กลับไปชักชวนญาติพี่น้อง ให้เข้ามา สร้างที่อยู่อาศัยจับจองพื้นที่ทำกินนำกันแล้วก็ได้ปลูกบ้านสร้างเฮือน เมื่อมีหลายครอบครัวเข้าก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านกลายเป็นชุมชน ในช่วงแรกๆ ผู้คนก็พากันเอิ้นชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านยายเมือง ตาคง หลังจากนั้นต่อมาหลายฝ่าหลายปีคำว่ายายกับตาก็เลยได้ถูกตัดออกไปโดยปริยาย เหลือตั้งแต่คำเอิ้นว่าบ้านเมืองคงจนมาถึงทุกมื้อนี้ ในช่วงนั้นบ้านเมืองคงกะยังอยู่ในเขตการปกครองของอำเภอบัวใหญ่อยู่ครับ เมื่อบ้านเมืองได้มีการพัฒนามีการขยับขยายสร้างที่อยู่ทำกินลูกเต้าลูกหลานได้ออกเฮือนออกซ่านหลายๆขึ้นบ้านเมืองก็มีการพัฒนาเติบโตขึ้นเรื่อยๆตามภาคเศรษฐกิจสังคมทางราชการเพิ่นก็จังได้มีนโยบายมีโครงการนะครับแล้วก็ได้แยกพื้นที่ในเขตปกครองของอำเภอบัวใหญ่นี่ออกมาจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอโดยมีประกาศจัดตั้งกิ่งเมื่อปีพ.ศ. 2488 ในช่วงแรกๆก็ใส่ ชื่อกิ่งทางราชการว่ากิ่งอำเภอกุดลังว่าซั่นจากนั้นต่อมาเมื่อมีการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเมื่อปีพ.ศ. 2490 แล้วทางราชการก็มีการเปลี่ยนชื่อมาใส่ชื่อตามสถานที่ตั้งที่ว่าการอำเภอ นั่นก็คือพื้นที่ตำบลเมืองคงแล้วทางราชการเพิ่นก็ได้พิจารณาเห็นว่าอำเภอต่างๆมีอยู่ในประเทศนอกจากอำเภอเมืองของตัวจังหวัดคันอำเภอนอกนั้นก็สิบ่มีคำว่าเมืองนำหน้าเพราะว่าถ้ามีเมืองนำหน้าก็สิไปซ้ำหรือว่าไปคือกันกับอำเภอเมืองซึ่งเป็นตัวจังหวัด ดังนั้นก็จังได้มีการพินิจพิจารณาแล้วก็ได้ตัด คำว่าเมืองออกเหลือเฉพาะคำว่าคง และก็นำมาใส่เป็นชื่ออำเภอจนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในส่วนการเปลี่ยนแปลงต่างๆทางปกครองของอำเภอคง ก็มีบันทึกไว้ว่าเมื่อวันที่1มีนาคมปีพุทธศักราช 2481 มีการแยกพื้นที่ตำบลเมืองคงตำบลวังโพตำบลตาจันของอำเภอบัวใหญ่ ออกมาจัดตั้งกิ่งอำเภอคง ขึ้นกับอำเภอบัวใหญ่ ปีพ.ศ. 2490 ได้ยกฐานะกิ่งอำเภอคงเป็นอำเภอคงโดยสมบูรณ์วันที่1สิงหาคมปีพุทธศักราช 2593 ได้มีการจัดตั้งตำบลหนองบักนาว แยกออกมาจากตำบลเมืองคง วันที่ 1 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2493 ได้มีการจัดตั้งตำบลหนองมะนาว แยกออกมาจากตำบลเมืองคง แล้วก็ได้ตั้งตำบลปางขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลวังโพ วันที่ 25 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2496 ได้มีการโอนหมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 9 หมู่ที่ 17 แล้วก็หมู่ที่ 18 ในขณะนั้น ของตำบลดอนตะนิน อำเภอบัวใหญ่ ให้มาขึ้นกับตำบลเมืองคง แล้วก็ได้โอนหมู่ที่ 8 ขณะนั้น ของตำบลดอนตะนิน อำเภอบัวใหญ่ มาขึ้นกับตำบลตาจัน วันที่ 24 กันยายน ปีพุทธศักราช 2499 ได้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลเมืองคงขึ้น ในท้องที่บางส่วนของตำบลเมืองคง วันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2512 ได้มีการจัดตั้งตำบลคู่ขาดขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลเมืองคง วันที่ 30 กันยายน ปีพุทธศักราช 2514 ได้มีการจัดตั้งตำบลโคกกระเบื้อง แล้วก็ตำบลบ้านเหลื่อม แยกออกมาจากตำบลวังโพ แล้วก็ตั้งตำบลเทพาไลย ซึ่งแยกออกมาจากตำบลตาจัน วันที่ 18 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2519 ได้แยกพื้นที่ตำบลบ้านเหลื่อม ตำบลวังโพ แล้วก็ตำบลโคกกระเบื้อง ไปตั้งเป็นกิ่งอำเภอบ้านเหลื่อม ขึ้นกับอำเภอเมืองคง วันที่ 20 กันยายน ปีพุทธศักราช 2522 ได้มีการตั้งตำบลหนองบัว แยกออกมาจากตำบลบ้านปาง วันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2523 ได้มีการตั้งตำบลโนนเต็งขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลหนองมะนาว วันที่ 1 มกราคม ปีพุทธศักราช 2531 ได้มีการยกฐานะกิ่งอำเภอบ้านเหลื่อม ขึ้นเป็นอำเภอบ้านเหลื่อม วันที่ 12 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2531 ได้มีการจัดตั้งตำบลดอนใหญ่ขึ้น ซึ่งแยกออกมาจากตำบลเมืองคง วันที่ 1 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2534 ได้มีการตั้งตำบลขามสมบูรณ์ แยกออกมาจากตำบลตาจัน แล้วก็ตำบลเทพาไลย วันที่ 24 กันยายน ปีพุทธศักราช 2536 ได้มีการจัดตั้งสุขาภิบาลเทพาไลยขึ้น ในท้องที่บางส่วนของตำบลเทพาไลย วันที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2542 ได้มีการยกฐานะจากสุขาภิบาลเมืองคง แล้วก็สุขาภิบาลเทพาไลย ขึ้นเป็นเทศบาลตำบลตามลำดับ อำเภอคงก็ตั้งอยู่ทางด้านทิศเหนือของโตจังหวัดนครราชสีมาครับ มีอาณาเขตพื้นที่ติดกับพื้นที่ข้างเคียง ฝั่งด้านทิศเหนือติดกับเขตอำเภอบ้านเหลื่อม แล้วก็อำเภอบัวใหญ่ ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับเขตอำเภอโนนแดง แล้วก็พื้นที่อำเภอพิมาย ฝั่งด้านทิศใต้ติดกับพื้นที่อำเภอโนนสูง แล้วก็เขตพื้นที่อำเภอขามสะแกแสง ด้านทิศตะวันตกติดกับเขตอำเภอพระทองคำ แล้วก็เขตของอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ อำเภอคงแบ่งเขตพื้นที่การปกครองออกเป็น10ตำบล มี156หมู่บ้าน คือตำบลเมืองคงมี18หมู่บ้าน ตำบลคู่ขาดมี21หมู่บ้าน ตำบลเทพาไลมี17หมู่บ้าน ตำบลตาจันมี18หมู่บ้าน ตำบลปลางมี18หมู่บ้าน ตำบลหนองมะนาวมี16หมู่บ้าน ตำบลหนองบัวมี16หมู่บ้าน ตำบลโน่นเต็งมี12หมู่บ้าน ตำบลดอนใหญ่มี7หมู่บ้าน ตำบลขามสมบูรณ์มี13หมู่บ้าน ทินหลวงปู่
ถิ่นหลวงปู่
ดูปรางเก่า
ดูปรางค์เก่า
เข่าไหมแตง
ข้าวไหมแตง
แหล่งหัตถกรรม
แหล่งหัตถกรรม
งามล้ำชวนชม
งามล้ำชวนชม
คำขวัญของพี่น้องชาวเมืองคงครับ ได้นำประวัติ พื้นฐานมาบอกมาเล่ามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังแล้วก็สิได้อำลาพาจากครับฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์ กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่า ความเป็นไปเป็นมาของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน YouTube พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ